สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊อปทิตาลีชวดีพิญโยพงศ์ค่ะ
นัทธนัทเกิดโภคทรัพย์ครับ
ค่ะ แล้วเราสองคนก็มาพบกับคุณผู้ชมอีกในรายการ
ปุ๋ยซีสกัดเอสคาร์หนึ่งเดียวในประเทศไทย
แน่นอนค่ะว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ มีที่นี่ที่เดียวเลยนะคะ คุณนัทคะหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ครับ
อธิบายเลยว่าเป็นเพราะอะไร
หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะการสกัดธาตุอาหารนะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยในที่นี้หมายความว่าเทคโนโลยีการสกัดธาตุอาหารที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมต้องสกัดครับเพราะว่าพืชต้องการธาตุอาหารทั้งหมด 16 ธาตุดังนั้นนะครับวิธีการที่จะทำให้ต้นไม้ได้รับธาตุอาหารที่ครบก็คือการสกัดธาตุอาหารนั่นเอง
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคำว่าสกัดเนี่ยมันจะมีคุณภาพที่มันพิเศษกว่าปุ๋ยทั่วไปที่ไม่ได้ทำการสกัดนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S Class ที่วางอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้แหละที่จะตอบคำถามตอบทุกปัญหาของเกษตรกรเลยนะคะว่าทำไมผลผลิตของฉันถึงมีแต่แมลงกินทำไมออกมาแล้วไม่แข็งแรงรากก็สั้น ดินก็ไม่ร่วนด้วยทำให้ผลผลิตได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
ครับผมก่อนอื่นที่จะพูดว่าทำไมของเราดียังไงนะ
ค่ะ
เรามาพูดว่าปัจจุบันนี้เกษตรกรส่วนมากนะฮะมีวิธีการใช้ปุ๋ยอย่างไรกันบ้างดีกว่านะครับผมเชื่อว่าเกษตรกรในปัจจุบันเนี่ยนะครับจะเน้นการใช้เคมีมากเลย
ค่ะ ใช่แน่นอน
นะครับเมื่อใช้ต่อเนื่องและยาวนานเนี่ยผมว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าดินเป็นยังไงนะครับดินจะแข็งนะครับธาตุอาหารในดินจะหายไปดังนั้นการปลูกในแต่ละปีที่ต่อเนื่องเนี่ยนะฮะจะได้ผลผลิตที่เท่าเดิมเราจะต้องลงทุนในการใส่ปุ๋ยมากขึ้นมากขึ้นทุกปี
อืม ค่ะ ใช
นะครั่บเงินในกระเป๋าของท่านก็ถูก จ่ายออกไปจ่ายไปในขณะที่ผลผลิตนะครับราคาไม่ได้สูงขึ้นนะฮะทำให้เกษตรกรก็ต้องเป็นหนี้นะครับที่จะกู้ยืมมาเพราะว่าอะไรครับมันทำแล้วมันไม่คุ้มต้นทุนนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ทำยังไงถึงจะได้ผลผลิตเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยคิดว่าจะต้องใส่ปุ๋ยเยอะขึ้นเยอะขึ้น โดยที่หารู้ไม่ว่าในสารเคมีในปุ๋ยเคมีพวกนี้นะคะ ไม่ได้มีตัวช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการที่ทำให้ดินร่วนเลย แล้วก็ไม่ได้มีสารอาหารใดๆ ไม่ว่าจะเป็นสารอาหารน้อยสารอาหารใหญ่ สารอาหารอะไรก็แล้ว แต่ในดินที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตเลยด้วยซ้ำ
ใช่เพราะที่กล่าวมาแล้วนะครับต้นไม้ต้องการทั้งหมด 16 ธาตุ
ค่ะ
เราให้แต่ NPK ครับมัน 3 ธาตุเท่านั้นดังนั้นอาหารรองอาหารเสริมอื่นๆที่จำเป็นนะฮะในการเจริญเติบโตของพืชมันจะหมดไปนะครับดังนั้นการใช้เคมีมากๆเนี่ยนอกจากดินแข็งแล้วนะครับดินจะเป็นกรดครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เมื่อดินเป็นกรดดินแข็งรากนะฮะไม่สามารถเติบโตได้ดีไม่สามารถชอนชัยได้ดีการดูดซึมอาหารก็ไม่ได้ดีเช่นกันนะฮะดังนั้น
ชอนชัยอะไรได้ อืม ค่ะ
พืชของท่านนะฮะก็จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายโรคแมลงต่างๆเยอะแยะมากมายอ่อนแอถูกต้อง
อ่อนแอต้นไม้อ่อนแอนะคะ แล้วตัวของเกษตรกรเองก็จะอ่อนแอตามไปด้วย เพราะการสะสมของสารเคมีต่างๆที่อยู่ในปุ๋ยและเข้าตัวของเกษตรกรโดยที่อาจจะรู้บ้างไม่รู้บ้างว่าตัวเองกำลังเป็นแหล่งสะสม
ใช่ครับ
สารเคมีเนาะ
เนื่องจากเกษตรกรวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับการใช้เคมีโดยตรงนะครับตรงนี้มันก็จะโยงมาเข้าสู่เรื่องของประชาคมอาเซียนที่จะเกิดขึ้นในปี 2558 เช่นกันนะครับประชาคมอาเซียนคืออะไรครับหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วนะฮะหลายๆท่านอาจจะยังเพิ่งเคยได้ยินนะครับวันนี้
ค่ะ อือฮึ แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าคืออะไร
ใช่วันนี้ก็จะได้รู้กันนะครับประชาคมอาเซียนก็คือว่าการรวมตัวกันทางการค้านะครับของประเทศในกลุ่มอาเซียนซึ่งมีทั้งหมด10ประเทศนะครับประชากรรวมกันอยู่ที่ประมาณ600ล้านคนนะครับข้อดีก็คือการ
โอ้
มีการนำเข้าส่งออกสินค้าโดยมีการลดเว้นภาษีนะครับซึ่งเราสามารถส่งผลิตภัณฑ์ไปขายในประเทศที่อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยได้ดีนะครับดังนั้นสิ่งต่างๆมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผลเสียที่เกิดขึ้นโดยตรงกับเกษตรกรก็คือว่าประเทศเพื่อนบ้านนะครับสามารถนำผลผลิตผลไม้หรือผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆเนี่ยเข้ามาขายในประเทศไทยได้นะครับดังนั้นเกษตรกรในเมืองไทยต้องพัฒนาครับในเรื่องของคุณภาพของผลผลิตให้ดีมากๆนะครับเพื่อที่จะไปแข่งขันกับเขาได้นั่นเอง
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าคู่แข่งเราน่ากลัวเหลือเกินนะคะจากที่เราเคยเป็นผู้ที่ส่งออกข้าวสารนะคะอันดับหนึ่งของโลกตอนนี้เราก็ตกมาอยู่ที่อันดับที่4แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะนี่มันไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องข้าวอย่างเดียวด้วยใช่ไหมคะน้ำมันอีกล่ะปาล์ม
ใช่ ใช่ปาล์มน้ำมันก็ต้องแข่งกับมาเลเซีย
ค่ะ
นะครับไม่น่าเชื่อว่ากาแฟนะครับก็ยังต้องแข่งกับเวียดนามด้วยซ้ำไป
ค่ะ โอ้โห จะว่าไปแล้วเนี่ยจริงๆแล้วภูมิประเทศของบ้านเราก็ไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเขาบางพืชเนี่ยเราอาจจะปลูกได้ดีกว่าบ้านเขาด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าโดนเขาแซงไปซะแล้วเพราะการที่เราใช้สารเคมีแล้วสะสมอยู่ในดินมากๆทำให้ผลผลิตของเราเนี่ยมีแต่จะด้อยคุณภาพลงนะคะวันนี้นะคะปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคาที่วางอยู่ทางข้างหน้าของคุณผู้ชมนี้นะคะจะมาตอบปัญหาทุกปัญหาของเกษตรกรกันนะคะถ้าสนใจอยากได้คำปรึกษาหรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ก็ตามเบอร์ข้างล่างเลยค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่ครับผลผลิตของท่านนะครับจะย้อนคืนกลับสู่แบบเมื่อก่อนเลยนะฮะก็คือว่า
ค่ะ
สภาพดินดีใช่ไหมให้ผลผลิตอะไรออกมาก็ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับวันนี้แหละครับปุ๋ยตัวนี้จะช่วยให้ผลผลิตของท่านกลับไปเป็นเช่นนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ผลผลิตของท่านนะคะในสมัยก่อนหรือว่าในสมัยนี้คนที่เพิ่งจะมาเป็นเกษตรกรทำการเกษตรนะคะอยากจะได้ผลผลิตที่โอ๊ยเมื่อก่อนนี้ทำไมแบบว่าลูกใหญ่จังเลยรสชาติหอมหวานทุกอย่างเนี่ยแหละค่ะคำตอบอยู่ที่ปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคาตรงข้างหน้านี้แหละค่ะ
ใช่ ใช่ครับเมื่อก่อนเนี่ยจะบอกว่าไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรนะต้นไม้ก็งามใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเกษตรกรเน้นการผลิตในเรื่องของปริมาณมากกว่าคุณภาพไงครับคุณป๊อป่
อ่าฮะ ค่ะ ใช
ทำให้เกษตรกรก็อัดเคมีลงไป พออัดเคมีมันก็มีผลเสียที่ตามมาอย่างที่ได้บอกในข้างต้นนี้นะครับ
ค่ะ อือฮึ
คราวนี้ปุ๋ยตัวนี้เนี่ยเมื่อใส่ไปแล้วมันจะฟื้นฟูดินนะครับเมื่อดินดีครับโอ้โหต้นไม้
อือฮึ ค่ะ
happy มากเลยนะ ก็คือจะกินอาหารได้เต็มที่นะครับ รากสามารถดูดซึมชอนไชลงไปได้เต็มที่นะครับทำให้ต้นไม้แข็งแรงให้ผลผลิตเต็มที่นะฮะ
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับเรื่องของวัชพืชนะคะวัชพืชแล้วก็เรื่องพวกแมลงพวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาก็มีทั้งจริงๆแล้วมีทั้งแมลงที่ดีและแมลงที่ไม่ดีนะคะคุณนัท
ถูกต้อง
จริงๆแล้วพวกเพลี้ยเนี่ยไม่ดีแน่นอนแต่ก็มีแมลงบางชนิดนะคะที่
ใช่ครับ มีประโยชน์ต่อพืชใช่
มีประโยชน์ต่อพืชที่ช่วยในการผสมเกสรด้วย
ใช่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยแมลงที่มีประโยชน์เนี่ยนะฮะอย่างเช่นแมลงบางชนิดไปกินแมลงไอ้ที่เป็นอันตรายกับพืชด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปัจจุบันเกษตรกรทำไงครับ
ก็ใช้สารเคมีอย่างนี้มันก็ตายกันหมดแล้วแล้ว
ฉีดยาฆ่าแมลงอีก
ใช่แล้วเราทำยังไงอ่ะนี้ก็ไม่มี
ไม่เหลืออะไรเลย
ไม่มีเขาเรียกว่าวัฏจักรของพืชที่จะต้องมากินเกสรแล้วก็มีการทำปฏิกิริยาทำการนั่นนี่เพื่อให้เกิดต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามขึ้น
ถูกต้องครับถูกต้อง นอกเหนือจากแมลงเอาง่ายๆนะครับท่านเคยสังเกตไหมครับว่าปัจจุบันนี้ไส้เดือน ก็ยังไม่มีเลย
อ่าใช่ใช่ค่ะ
นะครับบางที่เนี่ยต้องไปซื้อดินหรือซื้อไส้เดือนที่อื่นมาเลยนะ
อืมเพื่อให้ดินร่วนไงคะเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยจะช่วยพรวนดิน
ใช่ ใช่ครับผมว่าถึงจุดนี้เนี่ยบางทีเรามาแก้ปัญหากันที่ปลายเหตุกันมากเกินไปนะครับดังนั้นเราต้องกลับมาเลี้ยงดินนะครับให้ดินเลี้ยงพืชและพืชก็จะเลี้ยงเรา
ค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ
นะฮะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่างที่ได้บอกไปว่าถ้าเกิดยังมัวใช้สารเคมีกันอยู่นะคะ แล้วสารเคมีเหล่านี้นะคะ ไปทำลายพืชไปทำลายแมลงนะคะ ที่เป็นประโยชน์นะคะ ก็สักวันคงได้เห็นเกษตรกรนั่งแบบว่าผสมเกสรกันเอง <laughs> ก็จะหมดแปลงหมดไร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะสิ่งดีๆมานะคะ
ครับ
เรานำมาแล้วกับปุ๋ยอินทรีย์สกัดเอสคาตรงนี้ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ ตามเบอร์ข้างล่างนี้อยากรู้ว่าเอ๊ะอะไรที่มันนอกเหนือจากที่เราสองคนได้พูดกันไปบางทีเราอาจจะพูดไม่ครบเพราะว่ามันมากมายเหลือเกินกับคุณสมบัตินะคะเพราะฉะนั้นก็คือสามารถโทรติดต่อสอบถามได้
ครับ ครับ ใช่แล้วก็ในกรณีที่เป็นร้านค้าปุ๋ยอยู่แล้วอยากเอาไปจำหน่ายติดต่อได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ ค่ะที่เบอร์ตามด้านล่างนี้จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าที่เราสองคนมานั่งพูดกันอยู่เนี่ยอาจจะไม่เชื่อว่าเราสองคนพูดอะไรกันอยู่จริงๆแล้ววันนี้เรามี
ใช่ครับ
VTR มากมายเลยนะคะที่จะมาให้ดูถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดู VTR แรกกันก่อนเลยดีกว่าไหมคะคุณนัท
ครับผม
ค่ะงั้นไปชมเลยค่ะ
จากการสำรวจขององค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติในปี 2553 พบว่า ประเทศไทย มีพื้นที่ทำการเกษตรอันดับ 48 ของโลก แต่ใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี ยาฆ่าแมลง อันดับหนึ่งของโลก ผลที่ตามมาคือ ผลผลิตคุณภาพลดลง ปริมาณลดลง และเป็นที่มาของโรคร้ายต่างๆ เช่น มะเร็ง เบาหวาน ได้มีการเผยแพร่วิดีทัศน์จากมูลนิธิต่างๆ ในชุดฆาตกรเงียบ พบว่าในประเทศอินเดีย ซึ่งมีพื้นที่กว้างใหญ่กว่าประเทศไทยมาก แต่อัตราการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมี และยาฆ่าแมลง น้อยกว่าประเทศไทยหลายเท่าตัว แต่ปรากฏว่าในหลายเมืองในประเทศอินเดียที่ทำการเกษตร พบเด็กพิการทั้งหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือสมอง ผู้ใหญ่จะเป็นโรคมะเร็ง แต่ในประเทศไทย เด็กเล็กเริ่มเจ็บป่วยกันบ่อย ผู้ใหญ่เป็นเบาหวาน 6 ล้านคน ต้องตัดขาทิ้งปีละ 200,000 คน เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็ง ปีละ 400,000 คน เป็นอันดับหนึ่งของคนไทย ทางออกของประเทศไทยคือ การทำเกษตรอินทรีย์ คือห้ามใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีใดๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการผลผลิตปลอดสารพิษ และไร้สารพิษตามลำดับ ได้พิสูจน์ทั่วโลกแล้วว่า ผลผลิตไร้สารพิษ เป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดโลก แต่มีปริมาณไม่เพียงพอและราคาสูงมาก เช่น มังคุด กิโลกรัมละ 800 บาท แคนตาลูป ลูกละ 5,000 บาทเป็นต้น ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เทคโนโลยีระดับโลก ทั้งชนิดเม็ดและชนิดน้ำ ไม่มีสารเคมี ดีกว่าปุ๋ยเคมี เพราะมีธาตุอาหารครบ 16 ธาตุตามที่ต้นไม้ต้องการ มีสารสกัดจากไคโตซานทำให้พืชโตเร็ว มีสารสกัดจากน้ำส้มควันไม้ ช่วยแก้ปัญหาโรคพืช โรครา และหอยเชอรี่ มีไตรโคเดอร์มา แก้ปัญหาเชื้อรา และยางหน้าตาย มีไมคอโรซาทำให้รากมีความแข็งแรง แก้ปัญหาแบคทีเรีย ผลผลิตที่ได้จากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ได้รับรางวัลที่ 1 ระดับประเทศ อาทิกล้วยไม้ มะพร้าวน้ำหอม มะม่วง ทุเรียน และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงในการผลิต ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class เราเชื่อมั่นว่าชีวิตคนไทยจะดีขึ้น จนคาดไม่ถึง เกษตรกรจะร่ำรวยขึ้น เนื่องจากผลผลิตเพิ่มขึ้น คุณภาพดีขึ้น ราคาสูงขึ้น ปัญหาโรคภัยไข้เจ็บจะลดลงอย่างมากมายมหาศาล ปุ๋ยอินทรีย์สกัด S-Class ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไร้สารพิษ ชีวิตยั่งยืน ปุ๋ยน้ำ1 ลิตร ผสมน้ำได้ 2,000 ลิตร ใช้ได้ 20 ไร่